Speed action
ส
อ่ะสามสี่ action
สวัสดีค่ะเชอลิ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 นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Q and A ค่ะ ซึ่งเชอเนี่ยก็เคยทำไปบ้างแล้วใน ไอ จี แต่เราก็ยังไม่เคยทำใน YouTube คำถามจะเป็นพี่ๆทีมงานเตรียมมาให้ เราก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะคะ จะมารู้พร้อมกับทุกคนเลยค่ะ คำถามแรกนะคะ ชื่อของพี่เชอหมายความว่าอะไร คือจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะไม่ได้ชื่อเชอนะคะ แต่ว่าคนเรียกเชอเยอะเพราะว่ามันสั้น จริงๆแล้วชื่อเชอริลินค่ะ ชื่อจริงก็ชื่อเชอริลิน แปลว่าต้นไม้ที่บริสุทธิ์
อืม
ใช่ มาจากชื่อจริงมาจากชื่อจริง พี่เชออายุเท่าไหร่ คำถามนี้คนถามเยอะมาก เพราะว่าคนจะนึกว่าอายุแบบยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วเราอายุ สิบเจ็ด ค่ะ สิบเจ็ด ค่ะ
สิบเจ็ดค่ะ
ทุกคนจะสิบแปดแล้ว นั่นแหละ แต่คนเรียกพี่เยอะมาก ตอนไปถ่ายงานกับพี่บี้ทุกคนก็ เอ้ย พี่ พี่เรียบหน่อยค่ะ พี่เดินหน่อยค่ะ ก็มาต่อกันที่ข้อสามนะคะ พี่เชอแนะนำวิธีการดูแลผิวหน้าหน่อยค่ะ ก็ส่วนตัวเชอแล้วเนี่ย เชอจะเน้นใช้สกินแคร์ประเภทเซรั่ม น้ำตบ อะไรที่มันรู้สึกว่าซึมเร็วซึมง่ายอะค่ะ ครีมเชอจะไม่ค่อยใช้ เพราะส่วนตัวรู้สึกว่าแอบหนักหน้าไปนิดนึง เราเป็นคนแบบอุดตันง่ายเงี้ย เรากลัวอุดตัน ไม่ใช่หมายความว่าครีมจะอุดตันนะ แต่หมายถึงทางเราเนี่ยกลัว กลัวไปก่อน แล้วสกินแคร์ประเภทที่ใส่น้ำหอม พาราเบน แอลกอฮอล์ อะไรพวกเนี้ย คือเชอจะไม่ใช้เลย เพราะว่าเชอกลัวแพ้ เชอค่อนข้างแพ้ง่าย คือไปต่างจังหวัดแบบอาบน้ำอะไรเงี้ย คือหน้าเชอก็แบบผื่นขึ้นแบบแพ้ทุกอย่าง งงมาก แพ้ everything บนโลก แล้วก็เน้นทากันแดดค่ะ ทาแบบทุกวันจริงๆ อยู่บ้านก็ต้องทานะคะ ส่วนตัวเราไม่ค่อยได้ดูแลอะไรผิวตัวมาก เราทาแค่กันแดดก่อนออกจากบ้าน แค่นั้นแหละ ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าจะใช้สกินแคร์อะไรก็ดูดีๆ ให้มันเหมาะกับผิวหน้าเรานะคะ ว่าคุณเป็นคนผิวหน้ามัน ผิวหน้าแห้ง ผิวแพ้ง่าย ผิวผสม ลองเลือกใช้กันดูค่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เข้าได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้อย่างดี สเปคพี่เชอร์เป็นแบบไหนคะ อันนี้คนก็ถามเยอะอยู่เหมือนกันนะ เราชอบคนแบบ เราชอบฮันซอจุนอะในเรื่อง True Beauty อะหนูชอบแบบนั้น หนูชอบแบบเท่ๆอะหนูชอบคนแบบลุคเทๆ
สู ง่โปร่
ใช่
ง
อ่ะไหนขอลุกชายไทยหน่อย
ผู้ชายไทยเหรอ
อ่าเอาชายไทยบ้าง
ชอบพี่แจ็คกี้ แต่แต่เขาแบบน่ารักอะอะไรเขาน่ารัก ชอบตอนเขาร้องเพลง
อ่า
เอาง่ายๆสุดท้ายแล้วสเปคแบบไหนแต่เราก็ดูที่นิสัยใช่ไหม
อืม ใช่แหละ พี่เชอร์กับพี่แชมป์เป็นอะไรกันคะ เป็นพี่น้องกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่พี่น้องแท้ พี่น้องแท้ก็คือแค่ในบท ladyso กับโอปป้ารามคำแหงเฉยๆ ต้องให้ทวงทุกรอบเลยนะคะ น่าเบื่อจริงๆ ไปพี่แชมป์ไปกันเถอะ
กรุณารักษาความสะอาดด้วยนะครับ ใครที่มันทำสกปรกอย่าให้มันเข้ามาเด็ดขาด
แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงก็คือไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คนคุย ไม่ใช่พี่น้องที่แท้จริง เจอพร้อมกับพวกพี่นิ้งพี่พันธ์พี่นัทพี่อะไรพี่ฟ้าพวกนี้เลย ใช่เจอพร้อมกัน อันนี้ก็ลืมบอกนะคะว่าคำถามที่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เรามาถึงคำถามที่ห้าแล้วค่ะคำถามที่หกคือแบบเดี๋ยวนะ พระเจ้าตากแล้วใครเก็บ
แล้วเชื่อว่าใครเก็บ
ตอบยัง เธอไม่เก็บอะเธอไม่ทำงานบ้าน
<laughs>
ใครเก็บก็เก็บอะเธอไม่เก็บ จุดเริ่มต้นของการกรี๊ดคือจะเล่าก่อนว่าคลิปแรกสุดของเชออะก็คือคลิปที่ว่าเออคันนี้รถใคร แล้วทีนี้มันจะมีตอนที่เหมือนพี่พี่นัทอะเขาแบบสตาร์ทรถแล้วเขาทำแบบรถพังอะไรเงี้ยทำรถของ ladyso พังแบบควันขึ้นเลย แล้วเขาตอนแรกสุดอะเขาให้เล่นแบบว่า พี่รถหนูรถหนูจะพังแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาแบบ ภูมิกับแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้กรี๊ดแล้วมันก็กรี๊ดคลิปนั้นแบบ อย่างเงี้ย
ระหว่างรอเจ้าของมา ลองฟังเสียงเครื่องเบนซ์ดูไหมน้อง จะได้เป็นบุญหู
เออแล้วคนอะเม้นเยอะมากหลังจากนั้นเขาก็เลยให้แบบว่ากรี๊ดมาทุกคลิปเลยค่ะแต่มันจะมีคลิปหนึ่งนะที่ชนแล้วเราแบบเฮ้ย
อืม เออใช่เห็นคอมเมนต์อยู่
ลองไปดู มีคนบอกว่าโดนเชอริลินตกจากเฮ้ยนั่นแหละก็เลยกรี๊ดทุกคลิปเป็นที่มาเริ่มจากคลิปนั้นแหละเริ่มจากทุกคนนั่นแหละเพราะทุกคนอะเม้นทำให้เชอต้องกรี๊ดแนวเพลงที่ชอบจริงๆเชอเชอไม่ค่อยฟังเพลงเท่าไหร่นะคะเวลาว่างๆฟังไปทั่วๆเพลงไหนที่ mass mass ก็ฟัง แต่แต่ไม่ได้มีแนวชัดเจนไม่ไม่ ไม่ไม่ได้อินกับการฟังเพลงขนาดนั้นทำไมปลาหมึกถึงไว้หนวด ขอโทษทีนะคะที่เราไม่มีความสามารถความฉลาดทางด้านนี้พอที่จะ ตอบคำถามให้ทุกคนได้ ขอโทษทีนะคะ หมูปิ้งเอาไปย่างได้ไหมโอ้โหดูแต่ละคำถามนี่ หมูปิ้งเอาไปย่างได้ไหมก็คงได้แหละหมูกระทะยังต้มได้เลย
เออ
ใช่ไหมแนะนำวิธีคลายเครียดหน่อยค่ะปกติตอนเชอเครียดโดยมากเชอชอบโทรหาแม่ชอบแบบชอบไปร้องไห้ใส่แม่
ชอบไปร้องไห้ใส่แม่
มันไปเองนะบางทีเราแบบอืมอืมมันร้องไห้เองอะไม่รู้ทำไมร้องไห้กับแม่ระบายให้แม่ให้เพื่อนฟังนั่นแหละแล้วมันหายพอพอพูดปุ๊บแล้วมันเหมือนแบบมันหายเลยสำหรับเชอนะถ้าคนอื่นแบบก็หากิจกรรมทำก็ได้มั้งเต้นร้องเพลงแอโรบิกกิจกรรมที่เราชอบอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่สำหรับเชออะคือถ้าเชอเครียดอะเชอไม่มีสมาธิทำจริงๆทำไม่ได้ต้องพูดเฮ้ยเครียดก็พูดไม่เครียดก็พูด และก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ พี่เชอร์จัดการเวลาเรียนและทำงานยังไง คือต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนเชอร์เนี่ยเป็นโรงเรียนเฉพาะทางสายนี้โดยเฉพาะเลย เชอร์จะเอาเวลาว่างมาถ่ายงาน ซึ่งของเชอร์จะมีว่างวันพุธ แล้วก็ศุกร์หลังเที่ยง เพราะว่าเรียนตอนเช้า แล้วก็เสาร์อาทิตย์ เชอจะเอาเวลาว่างพวกนั้นอะมาถ่ายงาน แล้วถ้างานไหนที่แบบจำเป็นจะต้องลาจริงๆนะ ก็จะไปบอกอาจารย์ว่าแบบเออครูคะหนูลานะคะ ติดงานค่ะครูคะแบบลาไปถ่ายงานนะคะอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าแบบโอ๊ยเด็กมีงานอะไรเงี้ยเชอก็จะเน้นตามงานย้อนหลัง ก็สำหรับใครที่เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยแบบเชอเนี่ยเชอก็อยากจะแนะนำว่าให้จัดเวลาดีๆนะคะ เรียงลำดับว่าอะไรมาก่อน อะไรมาหลัง จบไปแล้วนะคะกับคำถาม Q and A ในวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ